สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เมื่อวานเราทิ้งท้ายไว้ด้วยพระธรรมสุภาษิตที่ซาโลมอนเป็นผู้เขียนเอง และชีวิตของเขาก็เป็นเครื่องยืนยันว่าพระเจ้าของพระเจ้านั้นเป็นความจริง คนใจกว้างขวางย่อมเจริญรุ่งเรือง คนที่ให้น้ำคนอื่นย่อมได้น้ำตอบแทน พี่น้องครับ พระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 10 ข้อ 14 ถึง 29 บันทึกไว้ว่าพระเจ้าทรงทำให้ซาโลมอนรุ่งเรืองอย่างมาก ทั้งในด้านทรัพย์สิน ชื่อเสียง และสติปัญญา พระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 10 ข้อ 23 ถึง 25 ดังนั้นพระราชาซาโลมอนจึงยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์อื่นๆในโลก ในเรื่องสมบัติและสติปัญญา แต่ทั่วทั้งโลกก็แสวงหาที่จะเข้าเฝ้าซาโลมอน เพื่อจะฟังสติปัญญา ซึ่งพระเจ้าประทานไว้ในพระทัยของพระองค์ ทุกคนก็นำเครื่องบรรณาการของเขามา คือภาชนะเงินและภาชนะทอง เสื้อผ้า อาวุธ เครื่องเทศ ม้า และล่อ ตามจำนวนกำหนดทุกๆปี พี่น้องครับ นอกจากยืนยันว่าพระเจ้าของพระเจ้าเป็นความจริงแล้ว ยังยืนยันว่าพระเจ้าทรงซื่อสัตย์ในพระสัญญาเสมอ ขอเรายังคงซื่อสัตย์ในพระสัญญาของพระเจ้า ในพระธรรม1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 9 ข้อ 4 ถึง 9 พระเจ้าทรงให้พระสัญญาที่ชัดเจนมาก ทั้งในด้านบวกและด้านลบ หากระวังรักษาชีวิตเชื่อฟังทำตามถ้อยคำของพระเจ้า ชีวิตจะเจริญขึ้น แต่ถ้าพวกเขาหันจากการติดตามพระเจ้า ไปนมัสการพระอื่น แม้แต่วิหารที่งดงามที่พวกเขาภูมิใจ พระเจ้าก็ทรงเหวี่ยงทิ้ง พวกเขาจะถูกเยาะเย้ย ด้วยเหตุผลที่ว่าทุกอย่างนั้นถูกทำลาย เพราะพวกเขาละทิ้งพระเจ้า พี่น้องครับ พระพรไม่ใช่รางวัลของความดี แต่เป็นผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับพระเจ้า ซาโลมอนได้รับพระพรเพราะเขาเริ่มต้นจากใจที่ยำเกรงพระเจ้า และใช้สิ่งที่ได้รับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระธรรม2ทิโมธีบทที่2ข้อ13 ถ้าเราไม่มีความสัตย์จริง พระองค์ก็ยังทรงไว้ซึ่งความสัตย์จริง เพราะพระองค์จะไม่ทรงเป็นพระองค์เองไม่ได้ พี่น้องครับ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์รักษาสัญญาของพระองค์เสมอ เมื่อเราดำเนินชีวิตในความซื่อสัตย์และอยู่ในข้อตกลงของพระเจ้า ยึดมั่นในพระสัญญาใหม่ที่ได้รับทางพระเยซูคริสต์ ดำเนินชีวิตในความเชื่อและความรัก เราจะได้สัมผัสพระพรความสุขฝ่ายวิญญาณที่มั่นคงกว่าความรุ่งเรืองในโลกนี้ ความรุ่งเรืองที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไร แต่ขึ้นอยู่กับการที่พระเจ้าทรงอยู่กับเรา และเรายังอยู่กับพระองค์เสมอ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์ พระองค์ทรงรักษาสัญญาของพระองค์เสมอ ขอทรงโปรดเมตตาเรา โดยจะยืนยันว่าพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา โดยการเชื่อฟังและรักษาสัญญาหรือข้อตกลงที่เราทำกับพระองค์ ขอให้หัวใจของเราจะซื่อสัตย์ ยำเกรง และรักพระองค์ด้วยสุดใจ จะไม่หลงลืมพระองค์ในวันที่เรามีความสำเร็จ แต่เราจะขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกอย่างที่พระองค์ทรงโปรดประทานเข้าในชีวิตของเรา ขอพระวิญญาณของพระองค์จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์อย่างมั่นคงในทุกๆวันและในทุกสถานการณ์ ขอทรงโปรดเมตตานำด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ